สวัสดีค่ะ สวนเกษตรดินน้ำลมฝนนะคะ วันนี้ พี่ฝนพามาดู สวน ฟักทองของเรานะคะ ที่เราปลูกไว้ที่ไร่ เป็นพันธุ์ทองอำไพ สามสี่สองนะคะ การปลูกของเราเราปลูกโดยการใช้น้ำหยดนะคะ หนึ่งหนึ่งหลุมนี่ก็ประมาณ สองต้นหรือสามต้นนะคะ อันนี้สองต้น เราจะลงเม็ดไปประมาณสามเม็ดถ้า เขางอกมาครบสามเราก็เอาไว้สามเลยนะคะ แต่อันนี้จะสอง ฟักทองของเราอายุ ตอนนี้ ประมาณ ห้าสิบวันนะคะ ยอดนะคะออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะอันนี้ อันนี้ก็จะสามต้นนะคะ หนึ่งสองสาม ฟักทองสายพันธุ์นี้เราปลูกมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ลูกใหญ่แล้วก็ เนื้อเขาจะแน่นแล้วก็มันมาก ลูกค้าที่ได้ กินฟักทองของเรานะคะ แบบ ติดใจกันมากเลยค่ะครั้งนี้พี่น้ำก็เลยเอามาปลูกอีกนะคะ ในเนื้อที่ตรงจุดนี้ของเรานะคะตามหาพี่น้ำ สวัสดีพี่น้ำ มาดูไร่ ไอ การปลูกฟักทอง รู้สึกว่างวดนี้ปลูกเยอะเนาะ
บ้าน
เนี่ยอันนี้อันนี้พันธุ์เดียวกันไหมทองอำไพสาม
อืมอันนี้ท้องไผ่นี่
เออ ทองอำไพเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ได้ดูสักทีด้วย
อันนี้โอ้
เออมันติดเลยนะ
อันนี้ทำไมมันปลูกก่อนเขาใช่ไหมนี่
ปลูกก่อนเขาแถวเดียวแถวนี้
อ๋อปลูกก่อนเขาแถวเดียวแถวนี้
ไหนวะแถวไหนวะ
นี่
แถวแถวนั่นแหละแถวนั่นแต่แต่โค้งทั้งหัวนี่ปลูก
เหรอ
ปลูกมาด้วยกันหมดเลย
อืมอันนี้จะปลูกก่อนปลูกก่อนฝั่งที่เราเดินมาดูกันเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็ เป็นลูกแล้วเนาะ
เป็นลูกอะ
อืม
ไม่ได้ดูสักที
มันปลูกง่ายแล้วอันนี้การดูแลดูแลยังไงพี่น้ำใส่ปุ๋ยใส่อะไรยังไง
ฮะไม่รู้เลย
นี่
อันตรงบ่ไม่ได้ดูหรอกทั้งนี้
ให้ ให้แต่น้ำมันใช่ไหม
อืม
อืมน้ำน้ำหยดนี่เราเรามาเปิดให้มันทุก ยังไง ทุกสัปดาห์ไหมหรือว่ายังไงเวลาเข้าไร่
ช่วงนี้ต้องให้หน้าบ่อย ต้องให้หน้าบ่อย
ให้น้ำบ่อยเลยใช่ไหม
เพราะว่ามันอันนี้เร็วมันเริ่มออกหน่วยเลย
คำว่าบ่อยเนี่ยทุกวันหรือว่าสองวันทีสามวันที ที่พี่น้ำไม่ให้มันเนี่ย
วันเว้นวันละยิงเลย
อ๋อ วันเว้นวันเนาะ อันนี้กี่ลูกแล้วนี่ เห็นนี่
เออมันเป็นหน่วยค่ะ
ไหน
นี่มันนี่ นี่มันติดแล้วไม่ได้มาดูมันจะขี่
อืม
อืม
พี่น้ำบอกว่ามาก็ไม่ได้ดู
เออไม่ได้ดูทั้งปลาย ติดหลายลูกเด็
คิดหลายลูกเลยก่อน
อืมก้อนนี้ติดหลายลูกเลย
รอบที่แล้วเราปลูกไม่กี่แถวเองเนาะเราได้จะเยอะเนาะ
เหลือไม่กี่ก้อนตรงนู้นเนี่ยตรงเยอะ
นี่ อันไหนที่เราปลูกแล้วเราลูกค้าเรากินแล้วว่าดีเราก็ปลูกต่อเนาะพี่น้ำเนาะ พี่น้ำเป็นคนชอบปลูกปลูกแล้วพี่น้ำก็ได้กินจริง
แล้วถ้าป้ากิน
อืม นี่
ป้าดูอันนี้เดี๋ยวมันลูกๆมันยังนิดยังเป็นหน่วย
พี่น้ำบอกว่าอันนี้ พี่น้ำก็ไม่ได้ดูยังเป็นนี่ก็เป็นลูกแล้วนี่
นี่
นี่ เป็นลูกแล้วนี่ ฟักทองของเรา นี่ลูกฟักทอง
เหลือเหลือกออย่างนี้เนาะไอ้ว่ามันเนี่ยเป็นลูกมันก็ยังเป็นลูกเนาะ
อืม เริ่มแล้วเนาะนี่
เออมันติดกลัวมันจะร่วง
อืม
เห็นไหม เครือเดียวเครือเครือไม่งามทำเนาะป่าเนาะ
อืม อันนี้เป็น ฟักทองที่เรา เอาเม็ดมาจากที่เราปลูกครั้งที่แล้วใช่ไหม
ใช่ลองดู
อืม ลองดูเนาะว่าเม็ดที่เราเราเราเอามาปลูกที่เราซื้อพันธุ์เข้ามาเนาะ
มาปลูกแล้วมันจะงอกไหม
แล้วมาปลูก แล้วเราเราก็เอาเม็ดมันจากตรงครั้งนั้นอ่ะเอามาปลูกตรงนี้อีก
มันจะเป็นหน่วยไหม
นี่เราก็ได้มาแบบนี้ส่วนฝั่งนี้ล่ะพี่น้ำเนี่ย
อันนี้ซื้อเขา
อันนี้คือ
ไอ้ทุอันนี้ทดลองแค่นี้แหละเนี่ยแค่แถวเดียวทดลองว่ามันจะเป็นหน่วยไหม
แถวเดียวเนาะ อ๋อมันจะเป็นหน่วยไหมเรามันจะมันเหมือนเหมือนเหมือนครั้งแรกไหม
เออมันจะใหญ่ไหมอืม
เนาะ แต่อันนี้คือเราซื้อมาอยู่ซื้อเป็นเป็นกระป๋องใช่ไหม
เป็นกระป๋อง
เป็นกระป๋องแล้วก็เอามาปลูกตรงนี้เนาะ
อืม
อันนี้เราซื้อมากี่กระป๋องพี่น้ำได้มาประมาณหกแถวเนี่ยหกแถวสองสี่หกหกแถวเนาะ
หกแถวเจ็ดแถวแปดแถวนี่นู่นนะ
โอ้ในนู้นด้วยเนาะ
อืม
ทั้งหมดแปดแถวนี่เนาะ
นี่คือมาของดู
อันนี้ก็ จากที่นับอายุที่พี่น้ำบอกว่าปลูกตั้งแต่หกกุมภาเนี่ยก็ประมาณห้าสิบวันแล้วเนี่ย อันนี้คือ
อันนี้อันนี้อันนี้นะ แต่แต่พันข้าวตอกอันก็ป้าที่กำลังดูนู่นป้าฝนกำลังดูนู่น
นี่
ติดหน่วยเดียว
เนี่ย
อืม
แล้วอันนี้คือประมาณอะไรที่มันจะออกออกดอกออกออกผลมันเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันก็เริ่มแล้วเหมือนก็เริ่มแล้วเนาะ
มันเริ่มแล้วแต่มันยังไม่ยังไม่ออกให้เห็นอย่างข้าวตอกพันข้าวตอกออกออกพัน
พี่น้ำ
ฝากติดตามช่องดินน้ำลมฝนด้วยนะคะ
อันนี้มาดูต่อนะคะสำหรับฟักทองของเราปีนี้นะคะเรา ปลูกสองสายพันธุ์นะคะ อันนี้มา ดู ฝั่งนี้นะคะพี่ลมนะคะเป็นคนดูแลนะคะ มาถามพี่ลมกันว่าฝั่งนี้ ฟักทองเรานี่ สายพันธุ์อะไร เหมือนมันมีดอกแล้ว ปลูกพร้อมๆกันเนาะ สวัสดีค่ะพี่ลม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ฟักทองนี่ทำไมฝั่งนี้มีมีดอกแล้วฝั่งนู้นของพี่น้ำยังไม่มีดอก
อันนี้มันลายข้าวตอกสอนแดง
ลายข้าวตอกสอนแดง
เออมันจะเบากว่ากันหน่อย
มันจะเบากว่าของอำไพใช่ไหม
เอออันนั้นอันนั้น
ลายข้าวตอกนี่เรายังไม่เคยปลูกเนาะ
เออยังไม่ยังไม่ยังไม่เคยปลูกลายข้าวตอก
ทำไมพี่ลมถึงเอาพันธุ์นี้มาปลูกเราไปดูจากตรงไหน
ก็ในเพจการปลูกฟักฟักทองนั่นแหละ
อันนี้มันก็จะมันเหมือนกันกับที่ของ
ใช่ใช่แต่ลูกลูกมันไม่ใหญ่เท่าไอ้ทองอำไพสามสี่สองกับทองอำไพสี่สองหกหรอกอันนี้เห็นไหม
เออเนี่ย
มันมันเริ่มติดลูกแล้วอืม
เป็นดอกแล้วเนี่ย อันนี้ก็ห้าสิบวันเหมือนกันแต่เป็น
อืม
เป็นดอกเป็นลูกแล้วเนาะนี่
เป็นลูกแล้ว
โอ้มันเบากว่ากัน
มันเบากว่ากัน
ปกติแล้วนี่ เราจากที่เขาเป็นดอกแล้วนี่อีกกี่วันนี่เขาจะโต โตขึ้นมาเป็นลูกที่เราเก็บได้พี่ลม
ไอตัว นี้จริงๆอ่ะเขาอายุอ่ะทั้งหมดนะตั้งแต่ปลูกมามันจะมันจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าวัน
อ๋อเจ็ดสิบห้าวันอันนี้ห้าสิบวันอยู่เลยเนาะ
อืม อืม
ก็รออยู่อีกประมาณ
ยี่สิบห้าวัน
อืม ยี่สิบห้าวันเนาะ
เกือบเดือนแหละ
อืมเกือบเดือนนะเนาะ อันนี้ก็เราก็จะดูแลโดยการใช้น้ำหยดอย่างเดียว
เออน้ำหยด
อืม แล้วก็มีการฉีดยาไหมพี่พี่ลม
ฉีดฉีดอยู่
ฉีดยาแบบไล่ไอ้พวก
ไล่เออแมลงแหละ
ไล่ไล่แมลงเนาะ
อืม
อันนี้เราฉีดนี่คือเราฉีดบ่อยไหม
เราฉีด เราเราไม่ได้ฉีดบ่อยจริงๆอ่ะอ่าไอตัวที่ตอนลายแดงใช่ไหมมันจะมีมันจะมีมาลงใช่ไหมนี่
ไหนเป็นยังไง
นี่ นี่
อ๋อถ้ามันลงแล้วใบมันใช่ไหม
อืมมันจะ
ใบมันจะหงิกๆอย่างนี้ใช่ไหม
เออมันจะอย่างนี้ที่จริงใบมันจะต้องอย่างนี้
มันจะต้องเป็นใบอย่างนี้เนาะ
เออใบเขียวเห็นไหมนะยอดน่ะ
อืม
ถ้ามันไม่เป็นไรมันยอดมันก็ยอดมันก็จะมาปกติเหมือนเหมือนเหมือนตัวนั้นน่ะ
อืม ถ้าถ้าอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันมันจะกระทบกับของเราไหมนี่ ฝั่งนี้
ถ้ามันมีลูกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามันถ้ามันลงหมด มันก็กระทบเหมือนกันมันก็
อืม คือคือห่วง
ติดลูกแล้วเออติดลูกแล้วมันก็อาจจะร่วง
อืมคือห่วงเหมือนอย่างไอตอนที่เราปลูกแตงโมน่ะพี่ลม
อืม
แตงโมของเรามันไปหมดเลยเนาะ
อืม
แล้วฟักทองเราเนี่ยมันจะคล้ายๆกันไหมฮะ
ฟักทองเราก็เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราก็เพิ่งจะเพิ่งจะเคยปลูกเนาะฟักทองเนาะ
มันจะแข็งแรงกว่าไหม เนาะ
ไปดูซิว่ามันจะเป็นไงค่อยศึกษาไป
ค่อยศึกษาไปเนาะ
เออค่อยๆศึกษาไป
อืมอันนี้สำหรับการดูแลและการใส่ปุ๋ยพี่ลมก็พยายามใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
เออ
ธรรมชาติเข้ามาช่วยเนาะที่เราทำเองเนาะพี่ลมเนาะ
ไอ้น้ำหมัก
น้ำหมัก
น้ำหมักขี้วัว
น้ำหมักขี้วัว อันนี้คือสำหรับ ไร่ฟักทองของเรานะคะที่เรา ลองปลูกกันนะคะเพื่อนๆก็ฝาก ฝากด้วยพี่ลมสำหรับ ผืนนี้
ไปติดตาม สวนเกษตรผสมผสานของไร่ดินน้ำลมฝนเนาะว่า มันจะมีพืช พันธุ์หลายอย่างที่เราทดลองปลูกแต่เราปลูกไม่เยอะ
อืม
แล้วก็ปลูกแค่พอศึกษาพอขายขายขายเองขายไหว
อืม
อืมไม่ได้ไปตลาดใหญ่
ในตลาดหมู่บ้านเราเนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะพี่ลม
อันนี้ปล่อยให้มันลุก
พี่น้ำ ดินน้ำลมฝนค่ะ <laughs> ดูนะความสวยงามของพี่น้ำ
บ้านบ้าน
<laughs> บ้านบ้าน พี่ลม สำหรับคลิปนี้การทำไร่เกษตรผสมผสานของเรานะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องดินน้ำลมฝนของเราด้วยนะคะ การดูแลพืชการดูแลสิ่งรอบตัวของเราให้มีความสุข เป็นอะไรที่เราต้องช่วยกันทำนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ